ครับขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ เกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวออกใหม่นะครับเพิ่งเกี่ยวมื้อนี้ละนะครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็เลย เอางัวนะครับบางส่วนนะครับเอางัวบางส่วน งัวบางตัวออกมานะครับเอาออกมาเลี้ยง นะครับ เพราะว่า หลังจาก ที่เรารอเวลาเก็บเกี่ยวมาก็โดนนะครับ ในช่วงนี้หญ้าก็อึดนะครับตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่าก็ยังพอมีแหน่นะครับ พอมีให้ งัวได้เล็ม นะครับคันสิเกี่ยวมันก็ มันก็กระเทินนะครับมันบ่พอสิได้เกี่ยว นะครับก็เลย มีเล็กๆน้อยๆตาม คันนานะครับ พอได้เล็มก็เลยเอาออกมานะครับมันก็จะบ่ค่อย บ่ค่อยเล็มปานใดดอกนะครับมันก็ยังห้าว นะครับได้ออกคอกใหม่นะครับมื้อนี้ก็ออกมามื้อแรก นะครับสำหรับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ บรรยากาศเป็นตาฝนตกนะครับมื้อนี้ ตากข้าวไว้ก็ย้านฝนรำอยู่ นะครับ มันได้ตาก ไว้ เพราะว่า มันบ่แห้งนะครับ มันบ่แห้งเราก็ต้องตาก เพื่อว่ายามเราเอาไป เก็บไว้มันจั่งบ่ขึ้นรา นะครับมันจั่งบ่โม้นะครับมันจั่งบ่ขึ้นรา อันนี้ก็เป็นงัว นะครับที่เราได้ เลี้ยงไว้นะครับเอาออกมาผูกมาล่ามไว้ซะก่อนนะครับเพราะว่า บางส่วนมันก็ยังเกี่ยวบ่ทันเบิด นะครับมันก็ยังเกี่ยวบ่ทันเบิดทั้งนาเจ้าของแหน่ ทั้งนา ข้างข้างกันแหน่นะครับคันบ่ล่ามไว้ก็ย้านมัน ไปลง ไปกินข้าวเพิ่นนะครับช่วงนี้มันก็แฮ่ง ข้าวอึดนะครับ คนก็บ่ค่อยได้ข้าวปานใด นะครับปีนี้ก็ นอกจากจะอึดข้าวแล้วก็ยัง อึดเฟืองพร้อม นะครับอึดข้าวแล้วก็อึดเฟืองเพราะว่า มันบ่มีข้าว ต้นข้าวมันบ่มี มันก็เลยเฟืองก็บ่มีนำนะครับปีนี้ก็น่าจะ คาดว่าเฟืองก็จะเป็นราคา นะครับพี่น้องท่านใดที่มี เฟืองก็อัดไว้นะครับอัดไว้ ตุนไว้นะครับ เสียค่าอัดก้อนละสิบบาทสิบสองบาท นะครับหรือสิบห้าบาท นะครับดีกว่าเราไปซื้อ นะครับดีกว่าเราไปซื้อเขาก้อนละสามสิบบาทสี่สิบบาทนะครับในช่วงที่มันขาดแคลน นะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณ นะครับเป็นบริเวณที่เราเกี่ยวออกแล้ว นะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในคอกก็มีนะครับบ่ได้ออกมาเบิดนะครับ ในส่วนนั้นก็ยังบ่ทันเกี่ยวนะครับ อ่า ยังบ่ทันเกี่ยว ก็อีกสามสี่มื้อนะครับ ก็จะได้เกี่ยว อ่า นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ที่เรา อ่า ผสมไว้แล้วนะครับ อ่า ผสมไว้แล้ว อ่า บ่ค่อยอยากเล็มเดะนะครับ เพราะว่า อ่า มันห้าว มันได้ออกคอกใหม่นะครับ มันได้ออกคอกใหม่ก็เลยห้าว พามาชมบรรยากาศนะครับ อ่า ชมบรรยากาศ นี่ก็เป็น อ่า แม่ลูกนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ในราคาสองหมื่นหกพันนะครับ อ่า มันก็ยังถือว่าแพงอยู่นะครับ อ่า ถือว่าแพงจักหน่อย อ่า เป็นงัวแม่ลูก เป็นลูกตัวแรกนะครับ เป็นลูกตัวผู้ อ่า เป็นลูกของเจ้าทองแดง อายุก็ประมาณสองเดือนกว่าครับพี่น้อง อ่า ก็บ่ถือว่าจ่อยปานใดนะครับ อ่า จักหน่อยนี่ อ่า ช่วง อ่า มีนาเมษานี่นะครับ อ่า มันทุ่งนามันแห้ง หญ้าบ่มีก็คงจะจ่อยเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง อ่า มีหญ้าเขียวให้ได้เล็มอยู่นะครับ อ่า นำคันนานะครับ นี่ก็เลยพาพี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศทุ่งนา หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ในบางส่วนนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าพายุกำลังเข้านะครับ พายุเข้า อ่า ตากข้าวนะครับ หรือว่าผู้กำลังเกี่ยวข้าวก็ อ่า เตรียมนะครับ เตรียมความพร้อม เตรียมความ อ่า เตรียมการรับมือนะครับ อ่า เพื่อว่าจะบ่ได้ให้เกิดความเสียหายนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนาโดยรอบๆนะครับ อ่า โดยรอบ อ่า ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงครับ อ่า ประมาณห้าโมงแลงอากาศก็ อ่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ว่าก็ อ่า ลมเย็นดีนะครับ อากาศดีลมดีนะครับ นี่ อ่า พามาชมบรรยากาศ อ่า หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็นำมาฝากพี่น้อง อ่า เพียงส่ำนี้นะครับ อ่า นำมาฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องอีสานบ้านๆเฮานำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ